สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะธรรมชาตินะครับ โดยวันนี้ตัวของผมจะนำเสนอเรื่องของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทตฺโต ใน 7 ข้อวัตรปฏิบัติอันเคร่งครัดของท่านพระอาจารย์มั่นครับ โดยการปฏิบัติต่อธุดงควัตรที่ท่านพระอาจารย์มั่นกระทำอย่างเป็นประจำ โดย 7 ข้อวัตรปฏิบัติอันเคร่งครัดของท่านพระอาจารย์มั่นนี้ ท่านได้ทำการสั่งสอนพระเณรให้นำเดินตาม จะมีข้อใดบ้างเชิญรับฟังได้เลยครับ 1. การบิณฑบาตเป็นกิจวัตร ท่านพระอาจารย์มั่นได้บิณฑบาตเป็นกิจวัตรประจำวันมิได้ขาดครับ เว้นแต่ถ้าวันไหนท่านพระอาจารย์มั่นไม่ได้ฉัน ก็ไม่จำเป็นต้องไปบิณฑบาตในวันนั้นครับ กิจวัตรในการบิณฑบาต ท่านพระอาจารย์มั่นได้สอนให้ตั้งท่าอยู่ในท่าที่สำรวมกาย วาจา และใจครับ มีสติประจำตนกับความเพียรที่เป็นไปอยู่ในเวลานั้น ไม่ปล่อยใจให้เผลอพลั้งไปตามสิ่งยั่วยวนต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาสัมผัสกับอายตนะภายในครับ คือหู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ ทั้งขาไปและขากลับครับ ท่านพระอาจารย์มั่นได้สอนให้มีสติ รักษาใจตลอดจนความเคลื่อนไหวต่างๆ ไม่ให้เผลอตัวและถือเป็นความเพียรประจำกิจวัตรของการออกปฏิบัติบิณฑบาตทุกครั้งครับ 2. การฉันอาหารมื้อเดียว โดยนะครับ การฉันอาหารมื้อเดียวก็คือการไม่พร่ำเพรื่อกับอาหารคาวหวานต่างๆในเวลาต่างๆ อันเป็นการกังวลกับปากกังวลกับท้อง มากกว่าจะปฏิบัติธรรมจนเกินไปครับ ซึ่งนะครับ จะไม่สมศักดิ์ศรีของผู้แสวงธรรมเพื่อความหลุดพ้นอย่างเต็มใจครับ โดยนะครับท่านพระอาจารย์มั่นได้บอกว่าการฉันแต่น้อยในอาหารมื้อเดียวนั้น ก็เพื่อจิตใจกับความเพียรจะได้ดำเนินไปโดยสะดวกไม่อืดอาด เพราะฉันอาหารมากจนเกินไปครับ ซึ่งนะครับธุดงควัตรข้อนี้เป็นธรรมเครื่องสังหารลบล้างความเห็นแก่ปากเห็นแก่ท้องของพระธุดงค์ที่มีใจมักละโมบโลเลในอาหารได้เป็นอย่างดีครับ 3. การฉันในบาตรไม่เกี่ยวกับภาชนะใดครับ ซึ่งนะครับการฉันอาหารในบาตรนี้จัดเป็นความสะดวกอย่างยิ่งสำหรับพระธุดงค์กรรมฐานครับ ซึ่งนะครับพระธุดงค์กรรมฐานจะเป็นผู้ประสงค์ความมักน้อย สันโดษ และมีนิสัยไม่ค่อยอยู่กับที่เป็นประจำครับ การไปเที่ยวจารีตเพื่อสมณธรรมในทิศทางใด ก็ไม่ต้องหอบหิ้วเครื่องบริขารใช้สอยพรุงพรัง อันจะเป็นความไม่สะดวกครับ ซึ่งการฉันในบาตรจึงเป็นกรณีที่ควรสนใจเป็นพิเศษสำหรับพระธุดงค์ครับ โดยคุณสมบัติที่จะเกิดจากการฉันในบาตรยังมีมากมาย คืออาหารชนิดต่างๆที่รวมลงในบาตรนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่สะดุดตาสะดุดใจ และเตือนสติปัญญา มิให้นิ่งนอนใจต่อการพิจารณา เพื่อถือเอาความจริงต่างๆที่มีอยู่กับอาหารที่รวมกันอยู่ ได้อย่างดีเยี่ยมครับ โดยท่านพระอาจารย์มั่นได้เล่าว่า ท่านเคยได้รับอุบายต่างๆจากการพิจารณาอาหารในขณะที่ฉันมาเป็นประจำครับ ด้วยที่ว่าการพิจารณาอาหารในบาตรเป็นอุบายตัดความทะเยอทะยานในรสชาติของอาหารได้ดี เวลาฉันใจก็จะไม่ทะเยอทะยานไปกับรสชาติอาหาร มีความรู้สึกอยู่กับความจริงของอาหารโดยเฉพาะ ว่าอาหารก็เป็นเพียงเครื่องมือ ที่ยังชีวิตให้เป็นไปในวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น การพิจารณาอาหารในบาตรโดยแยบคายทุกๆครั้งก่อนลงมือฉันนั้น ย่อมทำให้ใจคงตัวอยู่ได้โดยสม่ำเสมอครับ ไม่ตื่นเต้นไม่อับเฉา เพราะอาหารและรสชาติอาหารชนิดต่างๆ ฉะนั้นการฉันอาหารในบาตรจึงเป็นข้อวัดเครื่องกำจัดกิเลสตัวหลงรสชาติอาหารได้อย่างดี 4. เมื่อเข้าในเขตวัดแล้วจะไม่รับอาหารที่ตามมาใส่บาตรเป็นวัตรครับ โดยนะครับการถือธุดงควัตรข้อนี้ท่านพระอาจารย์มั่นว่าเป็นไปเพื่อขจัดตัวกิเลสตัวโลภออกไป จะได้เกิดความพอใจในลาภภัตตาหาร เฉพาะที่บิณฑบาตมาได้ด้วยตนเองครับ และจะได้มากหรือได้น้อยเพียงใดก็ย่อมพอใจเท่าที่ตนเองบิณฑบาตมาได้ ไม่ว่าอาหารที่ได้มานั้นจะมากหรือน้อย ถือว่าเป็นอาหารที่พอดี และเหมาะสมกับผู้ตั้งใจจะสะสมธรรม คือความมักน้อยสันโดษให้สมบูรณ์ภายในใจครับ ไม่จำเป็นต้องแสวงหาหรือรับอาหารเหลือเฟือที่จะส่งตามมาทีหลังอีก อันเป็นการส่งเสริมกิเลสความมักมาก ซึ่งมีประจำตนอยู่แล้วครับ ดังนั้นนะครับ ธุดงควัตรข้อห้าม อาหารที่ทำมาส่งทีหลังนี้ จะเป็นธรรมหรือเครื่องมือที่หักล้างกิเลส ความมักมากในอาหารได้เป็นอย่างดี และจะตัดความหวังความกังวลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอาหารได้อย่างดีเยี่ยมครับ 5. ถือผ้าบังสุกุลเป็นกิจวัตรครับ โดยจะพยายามอดกลั้นไม่ทำตามความอยากของใจ ซึ่งมีนิสัยชอบความสะดวกและสวยงาม ในความเป็นอยู่การใช้สอยโดยประการทั้งปวงครับ คือนะครับ บางครั้งท่านพระอาจารย์มั่น จะชักผ้าบังสุกุล คือผ้าที่เขาพันศพคนตายในป่าช้าที่มีเจ้าของศพ เขายินดีให้บ้าง เวลาไปบิณฑบาตมองเห็นผ้าขาดตกทิ้งอยู่ตามถนนหนทาง ท่านก็จะเก็บเอามาเป็นผ้าบังสกุลครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าชนิดใดและมาจากที่ไหน เมื่อมาถึงที่พักแล้วท่านพระอาจารย์มั่นจะนำมาทำการซักฟอกให้สะอาด แล้วนำมาเย็บปะสบงจีวรที่ขาดบ้าง เย็บติดต่อกับผ้าอาบน้ำฝนบ้าง ซึ่งนะครับท่านพระอาจารย์มั่นได้กระทำอย่างนั้นเป็นประจำตลอดมาครับ โดยนะครับท่านพระอาจารย์มั่นได้ปฏิบัติตามแบบสมัยพุทธกาลที่พระภิกษุจะต้องแสวงหาผ้าที่เขาทิ้งแล้ว จากกองขยะบ้าง จากป่าช้าบ้าง มาทำเครื่องนุ่งห่มใช้สอยครับ ก่อนที่องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจะอนุญาต ให้รับผ้าจากฆราวาสได้เพื่อเป็นการเจริญศรัทธากับบรรเทาความยากลำบากของพระภิกษุสงฆ์นั่นเองครับ โดยนะครับจะขอกล่าวถึงคำว่าบังสกุลที่มาจากภาษาบาลีว่าบังสุ แปลว่าฝุ่น และคำว่ากูละ แปลว่าเปื้อนหรือว่าคลุกนั่นเองครับ โดยนะครับ เมื่อนำทั้งสองคำนี้ มารวมกันก็จะเรียกว่าบังสกุละ คือผ้าที่เปื้อนฝุ่นนั่นเองครับ และเมื่อเรียกเป็นคำไทย ปรับเสียงเป็นรูปแบบภาษาไทยแล้ว ก็เพี้ยนกลายเป็นคำว่าบังสกุลที่เราใช้กันปัจจุบันทุกวันนี้ครับ ต่อมาจะขอเล่าเรื่องของท่านพระอาจารย์มั่นต่อนะครับ คือเมื่อศรัทธาญาติโยมทราบเรื่องว่าท่านพระอาจารย์มั่น ไปชักผ้าบังสกุลจากศพคนตายบ้าง หรือเก็บผ้าที่ขาดตกอยู่ตามข้างทางบ้าง เมื่อศรัทธาญาติโยมทราบเรื่องเข้า ก็นำผ้าบังสกุลมาถวายท่านพระอาจารย์มั่นนะครับ ที่ป่าช้าบ้าง ตามเส้นทางที่ท่านพระอาจารย์มั่นไปบิณฑบาตบ้าง หรือตามบริเวณที่ท่านพักบ้าง แต่นะครับ ถ้าเกิดเอาไปให้ท่านพระอาจารย์มั่น โดยตรงกับมือท่านพระอาจารย์มั่นจะไม่รับครับ ศรัทธาญาติโยมก็เลยต้องนำไปตั้งไว้บนพื้น หรือว่าตั้งไว้บนที่ต่างๆ ที่ท่านพระอาจารย์มั่นผ่านนั่นเองครับ โดยการบังสกุลที่ท่านพระอาจารย์มั่นเคยทำมาแต่ดั้งเดิม ก็เลยค่อยๆเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์ที่พาให้เป็นไปครับ จึงเป็นเหตุให้นะครับท่านพระอาจารย์มั่นต้องชักบังสกุล ผ้าที่เขามาทอดไว้ตามที่ต่างๆ มาตลอดจนท่านนิพพานครับ โดยนะครับท่านพระอาจารย์มั่นได้กล่าวว่า พระเราต้องทำตัวให้เหมือนผ้าขี้ริ้วที่ปราศจากราคาต่างๆ ไม่มีมานะทิฏฐิ ความถือตัวว่าเราเป็นพระ เป็นเณร ผู้สูงศักดิ์ด้วยศีลธรรม เพราะศีลธรรมอันแท้จริงแล้วมิได้อยู่กับความสำคัญเช่นนั้น แต่อยู่กับความไม่ถือตัว อยู่กับความตรงไปตรงมา ตามผู้มีสัตย์มีศีล มีธรรม ความสม่ำเสมอเป็นเครื่องครองใจ นี่แหละคือธรรมะอันแท้จริง ที่จะไม่มีมานะ เข้ามาแอบแฝงทำลายได้ อยู่ที่ใดก็เย็นกาย เย็นใจ ไม่มีภัยทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น การปฏิบัติธุดงควัตรข้อนี้จะเป็นเครื่องทำลายกิเลสมานะ ความสำคัญตนในแง่ต่างๆได้ดีครับ จึงจะกล่าวได้ว่านะครับ การปฏิบัติต่อบังสกุลจีวร ที่ท่านพระอาจารย์มั่นถือว่าเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยตัดทอนลบล้าง ทิฏฐิมานะ ความอยากที่ฝังอยู่ในใจให้สูญสิ้นไปได้ครับ 6. การอยู่ป่าเป็นวัตรครับ โดยการอาศัยอยู่ในป่า หรืออาศัยใต้โคนไม้ หรืออาศัยตามภูเขาเทิงถ้ำนั้น จะทำให้เกิดความวิเวกวังเวงของการอยู่คนเดียวครับ ซึ่งล้วนเป็นทัศนียภาพ เป็นเครื่องปลุกประสาทให้ตื่นตนอยู่เสมอ คือไม่ประมาทนอนใจ นั่งอยู่ก็จะมีสติ ยืนอยู่ก็จะมีสติ เดินอยู่ก็จะมีสติ หรือกระทั่งการนอนครับก็จะต้องมีสติ เป็นการกำหนดธรรมทั้งหลายที่มีอยู่รอบตัว ในอิริยาบถทั้งสี่ให้เต็มไปด้วยความปลอดโปร่งโล่งใจ จะไม่มีพันธะใดๆมาผูกพันครับ มองเห็นแต่ความมุ่งหวังพ้นทุกข์ที่เตรียมพร้อมอยู่ภายในตลอดเวลาครับ ยิ่งพักอยู่ในป่าอันเปลี่ยว ซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลด้วยแล้ว ใจปรากฏว่าเตรียมพร้อมอยู่ทุกขนาดครับ เพราะอำนาจของสถานที่ที่พักอยู่จะช่วยส่งเสริมทั้งความรู้สึกโดยปกติ และเวลาบำเพ็ญเพียรครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องพยุงใจไปทุกระยะที่พักอยู่ เพราะจะออกห่างจากความวุ่นวายทำให้เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมทุกขนาดครับ 7. การถือผ้าไตรจีวรคือผ้าสามผืนเป็นวัตร โดยนะครับท่านพระอาจารย์มั่นถือปฏิบัติมาตั้งแต่แรกเริ่มอุปสมบทอย่างไม่ลดละครับ จนกระทั่งถึงวัยชราท่านจึงลดหย่อนผ่อนตามธาตุขันธ์ที่ต้องการความบำรุงมากขึ้น การที่ท่านพระอาจารย์มั่นปฏิบัติเช่นนั้น โดยเห็นว่าพระธุดงคกรรมฐานในครั้งนั้น จะไม่อยู่ประจำที่นัก นอกจากในพรรษาเท่านั้น โดยนะครับพระธุดงคกรรมฐานในยุคนั้นจะท่องเที่ยวไปในป่าในภูเขาสม่ำเสมอ ในการไปก็จะต้องเดินไปด้วยเท้าเปล่า มีบริขารมากน้อยก็ต้องสะพายไปด้วยตนเองครับ ช่วยกันไม่ได้ เพราะต่างคนต่างก็พอมีกำลังของตน จะมากไปกว่านั้น ก็จะไม่ไหวเอาครับ ทั้งเป็นความไม่สะดวกพรุงพรังอีกด้วย จึงมีเฉพาะของที่จำเป็นจริงๆ นานๆไปก็กลายเป็นความเคยชินต่อนิสัยของท่านพระอาจารย์มั่นครับ แม้จะมีผู้มาถวายให้ ท่านก็จะให้ทานผู้อื่นไปจะไม่สั่งสมไว้เป็นกังวลครับ ท่านบอกว่าเพราะสมณะเรามีความสวยงามอยู่กับการปฏิบัติดี และไม่สั่งสม เวลาตายไปให้มีแต่บริขาร8โดยนะครับจะขอกล่าวถึงบริขาร8ครับ บริขาร8คือเครื่องมือใช้สอยที่จำเป็นของพระภิกษุสงฆ์8อย่างครับ คือสบงหรือก็คือผ้านุ่ง จีวรหรือก็คือผ้าห่ม สังฆาติหรือก็คือผ้าซ้อนครับ บาตร มีดโกน เข็ม ประคตเอว ธรรมกรด ธรรมกรดนี่ก็คือที่กรองน้ำครับ โดยนะครับของทั้ง8อย่างนี้เป็นของที่จำเป็นสำหรับพระเท่านั้น ซึ่งถือเป็นความสง่างาม ความงามอย่างยิ่ง เมื่อมีชีวิตอยู่ก็สง่างามผ่าเผยไปด้วยความดี เป็นผู้ถึงดีแล้ว เวลาตายก็จะเป็นผู้ไปดีครับ ไม่มีอารมณ์กับสิ่งใดๆ อันเป็นเกียรติอย่างยิ่งของพระผู้ที่ตายไปด้วยความถึงดี ที่แม้แต่มนุษย์หรือเทวดาก็จะสรรเสริญครับ ธุดงควัตรข้อนี้จึงเป็นเครื่องประดับของสมณะให้งามตลอดอวสานข้อหนึ่งครับ สุดท้ายนี้นะครับ ธุดงควัตรเหล่านี้ท่านพระอาจารย์มั่นเคยปฏิบัติมาเป็นประจำอย่างไม่ลดละครับ ปรากฏว่าเป็นผู้ที่คล่องแคล่วชำนิชำนาญในทางนี้อย่างยากที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือนได้ในสมัยปัจจุบันครับ และได้ทำการอบรมสั่งสอนพระเณรผู้มาศึกษาอบรมด้วยธุดงควัตรเหล่านี้ คือพาท่านไปอยู่ในร่มไม้ในป่าเขา ในถ้ำในเงื้อผา หรือแม้แต่ป่าช้าครับ ซึ่งล้วนเป็นสถานที่ที่เปลี่ยวน่ากลัว พาบิณฑบาตเป็นกิจวัตรประจำวัน ไม่พารับอาหารที่มีผู้ส่งตามมาทีหลัง โดยนะครับศรัทธาญาติโยมเมื่อทราบอัธยาศัยของท่านแล้ว เขามีอาหารข้าวหวานอย่างไร ก็พากันจัดใส่บาตรถวายท่านไปพร้อมเสร็จครับ ไม่ต้องไปส่งให้ลำบาก ต่อมานะครับ พาฉันรวมในบาตร ไม่มีภาชนะชนิดอื่นสำหรับใส่อาหาร ทั้งข้าวหวานรวมลงในบาตรเดียวครับ ต่อมานะครับก็พาฉันอาหารมื้อเดียวในแต่ละวันแต่ละหนมาเป็นประจำ จนท่านพระอาจารย์มั่นนิพพานครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ7ข้อวัดปฏิบัติอันเคร่งครัดของท่านพระอาจารย์มั่นครับ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ